เห็นแต่เลือดออกว่าน้ำหมากเรา
พอเราขาดใจ
โนเราขึ้น ว่าน้ำหมากเราได้มันออกตุ่ม
คิดว่าน้ำหมาก น้ำหมากบ่ หรือว่าเลือดได้ออกทางปากยัง
จังเห็นเบิดเน่าเบิดนี่
ไปรถ หัวใจเต้นแฮงนะ ไปเห็นกองมะเยาะอยู่ จักแม่นงัวโคม จักแม่นลาวล้มเอง ลาวเคยเป็นแบบว่าเป็นวินเป็นหยัง
ลาวเป็นวิน ลาวมาจมอยู่
ลาวเคยเป็นอยู่ มาเห็นรถ
เป็นวินแหละ เราลื่นจังเนาะ
มือมื่นพลานติ
ชาวนนท์
นั่งนอนอยู่ในฮ่ม สะดุดสะลอยอยู่ปะลุงกันเนาะ นี่ก็หนาวจูอยู่ แดดก็ฮ้อนแนวนี้เนาะ ฮ้อนแฮง แต่เกลือแตน เดี๋ยวสิไปวางหน่อไม้จันทน์ และข้างในเพิ่น
บ่ อันนี้มันชนกันหลายนะ เฮ้ย เราใหญ่เลย เราใหญ่ เราบ่
ไผ เออ เออ เคยลูกเห็นหลานอยู่ติ
เออ แตกต่างกันออกไป
ข้าก็วันนี้ได้ระบาด
เออ ไปนุ่งสิ้นเลย
หลายนี่นะ ไปนั่งผู้เดียวได้กับพวกอีบาเขาบ้องกองก้อยอย่างนี้มาพี่
มาเด้อ เด้อ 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 หน้าตาเด้อ
เพิ่นบ่ได้ให้นั่งบ่
เด้อ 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 อ้วน ไป ไปวางหน่อไม้จันทน์เด้อ ป้าลุงเอ้ย บาดนี้ แม่ขอออกมา
เดี๋ยวหลังจากวางแล้วนิมนต์เข้าไปอยู่ศาลาที่เก่าเด้อ ให้เขาวางแล้วนิมนต์เข้าไปอยู่ศาลาเด้อ ขอเรียนเชิญแขกบรรดาท่านเข้ามาวาง
ให้ยังพอได้ไม่ออกอ่ะ
เอาให้เพิ่นล้างมือเพิ่นชง
ไป บัดนี้ไปวางหน่อไม้จันทน์ก่อน โดย ไม่ออกสิล่ะ ไอ้เวิร์ดจะไปตีให้นะ
ไหน
แล้วใหญ่แล้ว
ดีได้สิ
นั่นแหละ
ใหญ่ได้มือหนู
ใหญ่พอดีพอดีได้ไม่ได้มา
บ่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 แล้วนะว่าไปดู
ว่าใหญ่ใหญ่ยังบ่ซ้ำตัวน้อย ตัวน้อยมันสิเหยียดกว่า
เราผู้เดียวเราดิ
นางจมเลยที่เราเจอว่านี่จ้ะ
แม่จัน
ให้แม่ชมมีนะเอาให้กินนะบ่ เอากินได้หรอวะ ได้จะมาวางอยู่จัก
เอาวางไว้แล้วกินแล้วเราอ่ะ
คือบ่ได้จูบทูบชาวว่าให้กิน
เราบ่ฮู้จ้ะ เราบ่ฮู้จ้ะ
เขาบ่จักได้
วางไก่จักเจ้าไปจูด
วางไว้ชื่อ
อันยับออกอีกแน่นว่าผ้าขาวนะ
ทูบในมือเจ้าบางทีได้ง่ายบางที
ยับออกมาพี่
เขาคู่ไก่ตึกเนาะ
เจ้าไปจูดแต่
มีกระไพ
ขอกราบรับแจ้งนิมนต์เจ้าคนใหม่เข้ามาถ่ายรูป
นี่เด้อตู้เด้อ
จูดแน่กระไพ
แขกมาตรฐานคนวักมาแล้วก่อน
เออยายเอ้ยเอา
โอ้ย บ่มีหูบแล้วเนาะ
ของไม่ได้มันอยู่น้ำได้ ไม่ห่วย
ขอกราบรับแจ้งนิมนต์ขอไปถ่ายรูปเลย แดงถ่ายเพื่อนหน่อยแดง
ยัวเขาก่อนเลยยัว
ผมหัวหน้าบ่ถ่ายบ่
เขามาไหมเขาผู้ใหญ่เขามาก่อน จัดเป็นสองแถวเอาเขามา
บัวรกนะ
ไปเอามากล้องเขาถ่ายก่อนก็ได้ เด้อเด้อสิถ่ายรูปให้เด้อ หนึ่งสองสาม
เดี่ยวเลยเลยจับครูถ่ายเลย จับครูถ่ายเลย
เด้อซับเพิ่นน่ะถ่ายบ่ ขาวสิถ่ายให้
จะผ่าเพื่อนบ่ถ่ายรูปบ่ แล้วที่ถ่ายเข้ามาเด้อ
เด้อสิถ่ายให้เด้อ
ถ่ายเลยถ่าย
แล้วแนมกล้องเด้อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เด้อเดี๋ยวมาพี่เด้อนั่งข่าวเด้อ โดยได้แล้ว อ่ะ จัวอีกผู้หนึ่งกำลังมา เอาอีกบ่ เอาโทรศัพท์เจ้าเอาบ่ ถ่ายให้เพิ่นแน่น้อง
เร็วเร็วติ นั่งเอาเป็นยังบ่
นั่นใดก็ได้
ยังเข้ามาอีก
บังวะ บาดนี้ เรียบร้อย ได้แล้วเป็นสวรรค์สันฟ้าแม่ตู้เอ้ย น้ำอบน้ำหอมชิดใจหัวก่อน เอา เนี่ยดูค่ะ เราจะเก็บผ้าก่อนแล้วก็จัง
ย่างไปดิน้ำดอก
แล้ว คันงานอันเราหลอกก้าก็งานไม่จุก มีก็ดีกว่าบ่มีเนาะโอ้ย มันก็เฮิงมาแล้วเนาะ
เราให้ญาติแล้วกับบอก
มาบอกเรามาช่วยได้แล้ว พวกนี้ให้นี่เลยให้เจ๊กอาตมาแล้วพอเช้าเอาบ่ได้ออกหันมาให้มัน ที่นี่ชื่อเลยบ่ได้ให้ในห้องนี่ ตาย
อ่ะตอน
กำลังออกเมื่ออยู่เลย แต่จะพอได้บอกเพลงมัน
แรงเพลงกู้เนาะ
แต่ว่าบ้านนี่มา ไม่เป็นลมเลยแบบ
นี่นะมืดมือ
อืม
ถ้าจะ มาแต่ไปผูกแขนเขา ขอโทษเจ้ามาผูกแขนเขาแล้ว
เจ้าคุณแล้วมา
ไม่ได้คิดได้ว่าเราสิไปวันนี้
บอกกันว่า
พอ 3 โมงแล้วไป
บอกก็ไม่ว่าไปในรุ่นนะเฮาเมื่อพันนั่นพันอยู่
ทางที่เรานี่เฮาก็เห็นซ้ำเนาะตัวนั้นเนาะ
บ่ได้เน่าเลยตะกี้บ่ได้ช้ำเห็นแต่เลือดออกว่าน้ำหมากเรา
บาดพอเราขาดใจบาดออกซ้ำบาดนี้
นอเราขึ้นนั่น ว่าน้ำหมากเราได้มันออกจากโจกปากเรานั่น
ข่อยก็คิดว่าน้ำหมากบ่ด้วยว่าเลือดและออกทางปากทางหยังว่า
บานี้บาเราสิตายเลยจังเห็นเบิดเน่าเบิดนี่
ไปรถหัวใจเต้นแห้งนะไปเห็นกองย่ออยู่ จักแมนงัวโคมจักแมนเราล่มเองเราเคยเป็นแบบว่าเป็นวินเป็นอย่างนะ
เราเป็นวินเรามาจมอยู่
เราเคยเป็นแต่เมื่อก่อนก็เราเคยเป็นอยู่
ตัวเองก็เคยเป็น
มาเห็น รถสั้นที่แต่ก่อน
เป็นวินแต่เราลื่นจังเนาะลื่นต้น
มื่นพลานติ
บอกก็ไม่ชาวนนตา
มื
คอยว่าจะออกไปกล้วยเด้
บ่ไปอันเฮ็ดบุญนั่นนั่น
ดขี้ดินแห่นะ
คอยว่าจะออกไปกล้วย
สิได้
หมื่น
รถมารถงัวหน่อย
มาชักอยู่ของว่าสิใช้
แม่
เพราะ
สลุง
มันนั่งอยู่มองบ่เห็นแต่คอยเลย
ว่าทางอะมัน
เออบ่
แบบว่า
แวะหางัวบัด
แต่ว่านี่แม่เอ้ยคนสิ
ทาง
คอยเลยบ่ได้ทันออกไปบัดคอยออกไปแล้วรถ
ใช้ก็ใช้ก่อนน้อยเด้อช่องอันนั้น150,000
คอยก็คิดว่า
อันใหญ่นั่น 200,000
เป็นขนมกระยางก็ได้ตะกี้นะเพราะว่ามันคน
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เนาะบ่เพิ่นนั่นแล้วก็แม่นได้พากันเมื่อบาดนี้
ที่ว่าลมพัดกระเป๋าบ่ว่าผมเล่าหัวเล่ามันแบบว่า สีดำไม่เนาะแพ้ไปแต่แพ้เห็ดงึกงึก ลมพัดกระเป๋าดำบ่ตัวเองว่ะขี่รถไปใกล้เบิ่งรถแม่คนลงรถกับห้องไม่ตุกครับไม่ตุกครับเจ้าเป็นยังวะบ่ตกบ่ยัง ง่วงหน้าง่วงหลังบ่เห็นไผบัดนี้ง่วงอีบัดนี้เห็น อันว่าลุงสินั่นกับเมียเรามาเลยว่าฮิมาเบิ่งเขามาเบิ่งซอยเขาแน่ว่ะ ไม่ตู้คำเราเป็นยังบ่จักว่ะ
อืม
เราก็แล่นมา
ทางพูนน่ะ
แล้วก็ ขึ้นนั่งแล้วก็ให้เมียเรา
เห็นสาเหตุ
แล่นมาหาน้ำหมูอยู่บ้านนี่ บ่ฮู้ในเหตุเด้
ไผไปจุดน่ะ
ใจจะสั่น
ไม่พาเมื่อบ่นะ
แต่พาลุงชมมาแล้วจุดได้บ่
ไปจูดนะเอิ้นนะ
แม่ไปอยู่นะ
หมอน้ำเพิ่นมีอยู่ลุง น้ำเพิ่นมี
เมื่อแหละ
หาน้องเรานี่ไปจูดนี่
เออพี่น้องนะ
เออน้องเรา
จูก็ปลาปะถึง
เออเราจะไปเอาล่องบุ
พุ่นแล้วไปจู แล้วย่างค่ะพุ่นนะข่อยกองพุ่นเนาะ
โอ้ยเนาะ
สิไปบ่กองพร
เราจะไปบังกองพรพู
บอกไปจุดแล้ว ง่ายได้กับไพ่ในถุงแล้ว
อ่ะ
น้องชายเราบ่อน
น้องเราเท่บ่
เพิ่งสิฮู้ได้
เอ๊บ
ขนาดนี้คือใกล้คือบ่ย่านแท้
มันเคยแล้ว
ตามเชือกแล้วเชือกแตกอ้ำอยู่ใช่ครับ
ไปแล้ว ขึ้น สุติสินสวรรค์สันพาเด้อตู้เด้อ ไปบ้านนี้อ้วน ไปนึกว่าแล้วแล้ว ไป
นั่นไหนไม่เป็นหมู่เป็นกองไม่เป็นเพื่อนนั่นไหน
มวยเป็นเพื่อนบ่บัดนี้
หมู่เป็นได้ บ่ไปทางไผทางมันบัดงัวก็ไปเลี้ยงไผเลี้ยงมัน
หมู่ บ่ไปน้ำกันอีก
บ่แม่นหมู่แม่นกอง
ตะกี้น่ะไปน้ำกัน
เออไปนำกัน
บัดนี้คนละโลกแล้วเนาะ
คนละโลกบัดนี้ไปทางไผทางมันบัดนี้ กินข้าวก็กินไผกินมัน
ตะกี้กินน้ำกัน
เออ
เพื่อนเรากินเช้ากินชุบกินดิบน้ำกัน
คำมันเป็นเช่ากับบ่แรงเนาะอ้าวเนาะเฮ้ยเคยกินน้ำกันมันจงกันไหนเฮ้ย
สันป้า จะได้เมื่อก่อนวันนี้ หมูย่างก่อนมันควันค่ะนะ
โอ้ย
เดี๋ยว
ยังเพื่อนหาง่วงฉัง
มันเกี่ยว ปัดออกปัดออกปัดออก ปัดออก เอาปัดให้ได้เอา
ปัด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 เสนียดจังไรบ่ให้ไป
เออโอ้ รุ่นเรากระทังมากบหัวเราได้เลยรุ่นนี้นะ ไปเฮ้ยไปนี่ แม่ตู้เวียงแล้วว่ะได้แล้วว่ะยังมาเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันได้แล้วว่ะกินข้าวไว้ต้องมากินน้ำแล้วว่ะ แล้วยันหมู่มาถามกินข้าวน้ำแต่ในเมื่อกินข้าวน้ำกันดิ วันนี้บ่ให้มาถามกินข้าวน้ำกันเด้อแล้วว่ะ ไปเมื่อบัดนี้ มาหาน้ำอาบท่า เนี่ยคนเฮาบ้านสุดท้าย ทางสุดท้าย ไปวันนี้ แล้วฮะ ยังเห็นยัง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนไปเมื่อบ้าน เมื่อมีตู้ก็ รถจอดอยู่เพื่อนมีตู้พอ
ไก่เต้าปู13เนาะ เต้า
ไปต่อ กินป่ะเอาไหม ฮ่า แต่คือแตน ได้ประกบขายบ่เห็นแล้วนะ บ่ ดู โอ้
เต้า
ก็ถือบ่
เมื่อแล้วบ่ถึงแล้วก็เมื่อเลย มานะแม่เจ๊ ลงเลย
เมื่อใด บ่มีเงินด่ะ บางเบิ่งก็พอได้ ดวงบ่เข้ากันกับตัวนี้
หรือว่าบ่มีครับ
ฮะ พอได้อยู่ดินี่นะ แต่ว่าดวงบ่เข้า เฮ้ยเจ้านะ ไผชื่อพัว ไผชื่อพัว มีคนเอิ้นหา
มันยาอยู่
เออ อันตู้ของเราเมื่อได้ อันลูกน้องเราขวดมันโทรมา เออ ถามมาแล้วเด้อ แล้วความบริจาคหลายเติบอยู่ดอก
เออ
โอ้ย ละลายได้
ละส่งคืนอยู่บ่ ส่งคืนอยู่ แล้วให้บ่ท่า 1,000 นี่นะ มาลงนี่นะ
เออ อ้วน ลิปสติกเฮีย
เสือได้ถึงทั้งเมื่อยเมียเขาบ่แห้งได้จ้ะ ปากแดงใจวายแล้วฮะ
ลงนะ 18 แล้วก็ 13 14 เหลือ 1,000 มาเลย 1,100 เก้าแต้มเด้อ
มันออกแล้วบ่ได้จื่อได้
อืม
นานก็เปลี่ยนเงินพื้นที่นาน นานก็เปลี่ยนเงินพื้นที่นาน นาน นาน
ไป อ้วนมาไปตู้กันเด้อ ไป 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 ฮ้อน ย่างไปอากาศมันฮ้อนเนาะ เมื่อยหอบ มาหาน้ำในไปหาน้องพิงบัดนี้ ชมพู่ก็อยู่สูงแท้นี่ ฮะ โอ้ ก็บอกชมพู่อยู่สูงแท้ ขึ้นได้เด้อวะ ฮะ วะ เออ เราบอกว่าขึ้นได้เด้อเหรอ ฮะ ได้ยินแท้จริงนะบอกว่าอย่าขึ้นไม้เด้อ อากาศฮ้อนย่างเลยเนาะ หอบเลย มาใกล้ก็คือไกล เอาซิกไว้แท้ ยังพอนี่
ผู้เดียวเนาะ
ง่ายดีเนาะ ซิกอะ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
นี่
เงินหลายแท้ยายนี่ โอ้ย
หลายบ่นี่
เงินหลายไปซื้อมีนะ
ฮะ
ซื้อมีมากินได้กินมีได้นี่
ให้กินมี อ้าว บาดนี่
เงินเช้า เงิน 10 ปลายพัน
มียังมีห่อนี่
แม่น
เพื่อนเฮาได้ขึ้นไปเอาวะ
ทำไปขึ้นเพื่อนไป
อยากตอนนี้
จะไปน้ำพอพิงได้ เอาทำเมื่อยก่อน ทำเมื่อย
คุณพ่อว่าครับ
มันบ่ขึ้นโอเคนะ ขึ้นมาแม่
มีสามห่อเลย
โอ้ ซื้อแล้วแม่ เป็นเผ็ด
เอาละตะกี้พอ แต่น่ะซื้ออัน
เจ้าจะห่อน่ะ บอก ห่อแล้วห่อลาบได้นี่
5,000
เอาซะ
กินมี โอ้ย ว่าจะกินหยังนะ เอ้า หยังนะ
ไข่
ไปกินข้าวในมือสั่นบ่
โย โยถ้าจะบอกมียาชุ่มลงไปมันชื่อยาแต่ยาปรุง
ก็ไปไข่ด้วยแท้กินลายนั่นได้ค่ะ
โอ้ย
เช้ารถ เนาะเกินอยู่น่ะ พอพิงมานะ
หอมใหญ่หนึ่งมกใหญ่หนึ่งเอาเมื่อไหร่
เออเมื่อพอพิงแน่
เอาเมื่อไหร่น่ะ
ไปโอเคปลาลุงเลยยังมาแต่ปลาซ่าก็คือแต่คือแตน กำลังเมื่อ มาอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำพิงก่อน มาชิ
เป็นจะไปซื้อปลาลูกมากเนี่ยจะเกลือน้ำเจ้า
ไปแล้วไปลงก็ลงตลาดนั่นค่ะอันนั้นลงตลาดแดงก็อยู่ ไป แม่กับแม่นั่นน่ะ
ไม่เอาไหม
แม่กับแม่เขาสิมาแกะอยู่เพื่อนพุ่นนะมันมืออะไรบ้างๆก่อน
ผมมาเย็ด
ไอ้เอาซ้ำอยู่มีที่ใส่นะ
รู้ไหม ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อแม่ตู้สบายดี
สบายดี
โอ้ย